สวัสดีครับเพื่อนๆชาว X Mobile ท่านครับ เจอกันอีกแล้วกับอเล็กนะครับ วันนี้ก็ เจอกันอีกแล้วนะครับ กับเจ้าตัวนี้นะครับ Ulefone Armor สิบแปด นะครับ เป็น Ulefone Armor สิบแปด เป็นตัว ท็อป ของ Rugged Phone ค่าย Ulefone ณตอนนี้เลยทีเดียวนะครับ ก็ มากับอุปกรณ์ครบๆเหมือนเดิมนะครับ จะเป็นตัว Endoscope นะฮะที่เจ้าตัวนี้ก็ support ด้วย แล้วก็จะมีเคสนะครับตาม สไตล์ของ Ulefone นะครับมันเดี๋ยวมันจะเป็นยังไง เดี๋ยวเราไปแกะกล่องกันเลยนะครับสำหรับเจ้าตัว Ulefone Power สิบแปด โอเคครับ เดี๋ยวเรามาแกะกล่องกันเลยนะครับสำหรับเคสนะครับ ก็อย่างที่รู้กันนะครับ ตัวนี้ นะครับ support แน่ สิบแปด สิบเก้า เลยนะครับ อันนี้ทำให้รู้ว่าจะมี สิบเก้า มาอีกในไม่ช้านี้แน่ๆหรือเปล่านะครับเนี่ยฮะเคสก็จะเป็นสไตล์เดิมครับ ก็อย่างที่บอกนะก็จะมีสายแล้วก็จะมีที่เสียบนะฮะ เหมือนเดิมนะฮะแกะเพื่อนๆดูอีกทีหนึ่งนะครับเผื่อเพื่อนๆคนไหนที่ยังไม่ได้ดูรีวิวตัว Armor สิบหก อะไรอย่างเงี้ยฮะมันก็จะลักษณะนี้ฮะเสียบเข้าไปแล้วมันก็จะกึบเวลาเรากดลงมาแล้วก็กดเรียงแรงแล้วก็ดึงออกมานะฮะมันก็จะสำหรับเอาไว้ห้อยนะครับเอาไว้หนีบนะฮะก็ประมาณนั้นสำหรับในเรื่องของ เคสนะครับที่เขาแถมมาให้ แล้วก็ endoscope นะฮะก็ไม่ต้องคุยอะไรมากนะฮะเดี๋ยวให้เพื่อนๆไปดูรีวิวตัว Armor สิบหก เลยนะครับ เพราะว่าอันนี้แรกจะขออนุญาตข้ามไปเลยนะครับ เพราะว่ามันจะเหมือนกันเลยนะครับ ไม่ได้มีอะไรแตกต่างนะครับ ก็จะมี accessory ตัว หักเหมุมกล้องมาให้ แล้วก็มีตัวหน้าสัมผัสนะครับ จาก กล้องแล้วก็ตัวนี้ก็จะเป็นตัว เปิดปิดไฟนะครับ แล้วก็ตัวนี้จะเป็นตัวถ่าย นะครับ กดถ่ายประมาณนี้เลย วันนี้ขอนอกสถานที่หน่อยนะครับ แล้วก็อาจจะมีเสียง เพลงรบกวนนิดนึงนะครับ ก็ให้เพื่อนๆ ฟังดูแบบ <laughs> อาจจะลำบากหน่อยครับ เพราะว่าต้องรีบรีวิวนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวมีอีกหลายตัวที่จะเข้ามาอ่ะเปิดกล่องกันเลยนะครับ Power สิบแปด นี่ฮะเป็นตัวท็อปนะ อันนี้เลยนะฮะ ตัวนี้ก็รองรับ Wireless Charger นะครับ แล้วก็ เอ็น เอฟ ซี Wireless Charge นะครับ รองรับหมดนะครับ ในกล่องก็ จะเป็นเนี่ยฮะ คู่มือ นะครับ แล้วก็มีสายห้อยให้อีกแถมให้อีกนะครับ มี screen protector มาให้ แล้วก็มีตัวนี่ฮะน่าจะเป็น pick เหมือนเดิมนะฮะเอาไว้แงะอะไรต่างๆนานา แล้วก็มี user guide blah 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 นะฮะเอามาให้ทั้งหมดทั้งมวลนะฮะ สายชาร์จนี่มาเป็นสีเหลืองเลยนะฮะครั้งนี้จะเป็นสีเหลืองนะฮะเป็น Type C to Type C นะเพื่อนๆจะเห็น นะครับแล้วเพราะว่าอันนี้มันจะมาเป็นตัว breaking charge ที่ อ่า Rugged Phone ทำมาแล้วครับ หกสิบหก วัตต์นะครับ ก็เป็น fast charge นะครับ เป็น Type C to Type C นะฮะก็เหมาะสำหรับแบตใหญ่ๆนะครับ ต้องประมาณนี้นะฮะมันต้อง fast charge บ้างแล้วครับนะฮะแต่ราคาก็ไม่ใช่น้อยๆนะครับสำหรับเจ้าตัวนี้นะครับ เกือบ สองหมื่นนะครับ ก็ ยินดีกับเพื่อนสมาชิกด้วยที่ได้ไปในราคาที่ อ่ารู้กันนะครับ เออประมาณนั้น อ่ะโอเคนี่ฮะก็จะไม่พูดมากแล้วครับ เรื่อง endoscope ก็สามารถที่จะติดตั้งตรงนี้เลย แล้วก็ตรงนี้เป็น shortcut key ตรงนี้เป็นอ๋อ bumper โห bumper นี่เป็นแบบ เนี่ยกันกันด้านข้างอีกสองอันต่างหากนะครับ แล้วก็ตรงซิมการ์ดนะครับ เป็นแบบ อ่า สองซิมนะครับ เลือกหนึ่งซิม หนึ่งซิมหรือสองซิมนะครับ แล้วแต่นะครับ อีกหนึ่งซิมใส่ การ์ด นะฮะแล้วก็กดไปอย่างนี้เลย นะครับ ด้านบนเป็นลำโพงคู่นะฮะมาแล้วฮะเห็นไหมฮะด้านข้างก็เป็นลำโพงนี่ครับลำโพงคู่มาแล้ว เดี๋ยวเราไป test ลำโพงกันค่อยว่ากัน shortcut key นะฮะเป็นสีออกทองทองนะครับ สีเลือดหมู นะครับ ด้านซ้ายเนี่ยฮะก็จะเป็นประมาณนี้ นะครับ มีตัวล็อก shortcut key ตรงนี้ อ่า แล้วก็ตุ่ม fingerprint ตุ่ม power ในตัว แล้วก็เป็น volume บวก volume ลบนะฮะแล้วก็ bumper อย่างที่บอกนะครับ ด้านหลังก็จะเป็น ตรงนี้เป็นพลาสติกนะครับ แต่เป็นพลาสติกออกแข็งแล้วก็ มีความยืดหยุ่น แล้วก็เนี่ยฮะอัดในเรื่องของน็อตนะครับ รอบเลย ตรงนี้เป็น แอล อี ดี นะครับ ทั้งหมด หก ตัวนะครับ เป็น แอล อี ดี เพชรนะครับ ลายเพชรเลย แล้วก็ นี่ฮะ เซ็นเซอร์ จับในเรื่องของ ความร้อนนะครับ ตรงนี้แล้วก็เป็น เลนส์หลัก ร้อยแปด ล้านอยู่ตรงนี้ แล้วก็เลนส์ macro แล้วก็เลนส์ wide นะครับ ที่เขาให้มา นี่ครับ body ก็จะเป็นประมาณนี้อ้าวมี headphone jack สามสิบห้า มิลอยู่ตรงนี้นะครับ นี่โอเค เออ อย่างนี้ดีนะครับแล้วชอบก็คือ ใส่มาอย่างนี้ดีกว่า ดีกว่าไปต้องไปเอาอะแดปเตอร์มาให้ ตรงนี้ก็เป็นรู Type C นี่ นะครับ รูปทรงก็จะประมาณนี้เลย เพื่อนๆจะเห็น เดี๋ยวเราไปเปิดกันเลย นี่ โอเค เดี๋ยวเราไปดูอย่างอื่นกัน โอเค เราไปดูอย่างอื่นกันนะครับ ก็ในส่วนของตัว ยู ไอ ก็จะมี toggle อย่างนี้นะครับ ก็จะเป็น Pure Android เหมือนกับทุกๆตัวที่เป็น Rugged Phone นะครับ ที่แรกรีวิวมานะครับ ก็จะเป็น Pure Android นะครับ ก็แล้วแต่ใครจะไป adapt ว่าจะเป็นแบบเป็น App Drawer หรือจะไม่เป็น App Drawer อะไรเงี้ยก็แล้วแต่นะครับ ก็สามารถที่จะปรับแต่งกันได้นะครับ ในส่วนของ ยู ไอ Interface นะครับ ก็จะมีอ่าเรามาดู System นะฮะมาดู ยู ไอ มันเลยดีกว่า ก็จะเป็น Pure Android นะครับ ก็จะ support Google Certify มาให้นะฮะ มี Play Store นะฮะเรียบร้อยนะครับ ก็สามารถที่จะเล่นได้สบายๆอ่าอะไรอีกอ่าในส่วนของ Rugged Phone นะครับ ก็จะมีกุตา Toolbox มาให้นะครับ อย่างที่ Rugged Phone ทั่วไปมีนะฮะจะไม่ได้อธิบายอะไรมากแล้วนะเขาจะมีเข็มทิศมี pedometer มีอะไรต่างๆนานานะครับ เป็นเครื่องมือนะครับมีอะไรอีกนะครับสำหรับเจ้าตัวนี้นะครับ ก็จะมี endoscope นะเนี่ยฮะก็จะเป็นแอป endoscope ตรงนี้ก็สามารถที่จะเซตให้เป็นภาษาไม่มีภาษาไทยนะครับ มีภาษาอังกฤษนะครับ แต่ว่าพวกเราก็เซตกันได้อยู่แล้วนะครับ ในเรื่องของ endoscope ถ้าเราเสียบอันนี้เข้าไปนะครับ ตัวตัวนี้ก็จะสามารถที่จะถ่ายรูปแล้วก็อัดวิดีโอได้นะครับ จากแอปพลิเคชันตรงนี้เลยนะครับนี่ logout ออกแล้วก็ออกนะครับ แล้วก็ในส่วนของอการถ่ายในเรื่องของเซ็นเซอร์อุณหภูมินะฮะในโหมดของ FLIR นะฮะอ่านว่าไฟหรือ FLIR แล้วแต่นะครับ แต่มันน่าจะอ่านว่า FLIR นะครับ F L I R นะครับนะฮะเป็นลิขสิทธิ์ของเขานะครับ เป็นแบรนด์ของที่ดังมากๆในเรื่องของเซ็นเซอร์นะครับ จับเซ็นเซอร์วัดความร้อนนะครับ ตรงนี้นะครับ ตรงนี้เราก็สามารถที่จะเปิดได้จากตัวแอปเองเลย นอกนั้นก็ไม่มีอะไรนะครับ ก็จะมีพื้นๆในตัวของแอปนะครับ ก็จะคล้ายๆกับ Rugged Phone ทั่วไปนะฮะเรามาดูว่ามีอะไรเป็นพิเศษมากนะ ก็ไม่มีอะไรนะครับ มีในเรื่องของ password มีเรื่องของแอป มีการตั้งค่าต่างๆนะครับ ทั่วไปนะครับ มี Extra Dim นะครับ ก็เนี่ยเวลาเราถนอมสายตาแล้วก็ตัวนี้ก็ได้นะครับ แล้วก็มีอื่นๆต่างๆนานานะครับ ปรับแต่งเอานะครับ Shortcut key นะฮะก็จะคล้ายๆกับ Rugged Phone ที่แอคบอกเพื่อนๆไปแล้วนะครับ ก็สามารถที่จะ manage เอานะครับ คลิกสองครั้ง คลิกสามครั้ง คลิก กดค้างจะให้มันเป็นอะไรก็ว่าไปนะครับ Fingerprint นะครับ เราก็สามารถตั้งได้ก็จะมีในเรื่องของฟังก์ชัน Fingerprint เล่นอีกทีนะครับแรมสองห้าหกนะครับ ก็สามารถที่จะกัดจัดการแรมได้นะครับ อยากให้แรมบริหารแรมเป็นยังไงนะครับ ก็สามารถที่จะจัดการได้มี Dura Speed นะครับ ก็นะฮะเซตในเรื่องของแอปพื้นหลังนะให้มันทำงานหรือไม่ทำงานนะครับก็อยู่ที่เราเอ่ออะไรอีกนะครับ Smart Assistant นะครับ ก็จะมีในเรื่องของ Gesture Motion ต่างๆ ความเนี่ยฮะ Screenshot ได้หมดนะครับ ก็นะฮะ Double click to home screen อ่า Gesture to wake นะฮะก็ลองดูนะครับก็ประมาณนี้เนี่ยฮะเราก็สามารถที่จะเล่นได้นะฮะอืมอะไรอีกนะฮะเรามาดูอีก เต็มข้างในนะเปลี่ยนภาษาก็มีภาษาไทยนะฮะอันนี้ก็คือการอัปเดตนะฮะอ่ามีอัปเดตมาให้ไหมตรงนี้มีอัปเดตแล้วนะฮะอัปเดตมาเรียบร้อยแล้วนะแล้วก็สามารถที่จะเปลี่ยนภาษานะครับ ก็มีภาษาไทยมาให้ก็เปลี่ยนให้เพื่อนๆเลยอย่างนี้นะฮะอืมอะไรอีกนอกนั้นก็ไม่มีอะไรแล้วในเรื่องของแอป ยู ไอ นะครับของเขานะครับ ก็จะเป็นเซนเซอร์ต่างๆ ประมาณนี้อ่ะเราไปดูสิ่งที่เราควรดูนะครับอ่าเอาออกมาตรงนี้ละ ไปดู จี พี เอส กันเลยดีกว่านะครับ ว่าเป็นยังไง test กันเลย จี พี เอส โอ้นะครับ In View อยู่ที่ ยี่สิบหก แล้วนะครับ ยี่สิบเจ็ด นะครับ In View In Use ถือว่าดีมากๆนะฮะก็น่าจะดีมากนะ เป็นธรรมดาของ Rugged Phone นะครับ สายอึดต้องประมาณนี้อยู่แล้วครับ เพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับ ก็อาจจะเหยียบเกือบร้อยได้แน่นอนนะครับ ประมาณนี้ In View In Use นะครับ ตอนนี้ สี่สิบห้า ละ อืม ก็ถือว่าดีนะครับ จับได้ดีมากๆเลยนะฮะ In View In Use ใกล้กันเลยนะครับ ประมาณนี้ผ่านไปอ่าเรามาดูในเรื่องของความเร็วพื้นที่การจัดเก็บภายในนะครับ ก็แน่นอนต้องไวอยู่แล้วนะครับ sequential read sequential write มันควรที่จะใกล้พันนะครับอ่ะเดี๋ยวเราดูไปพร้อมๆกันเลยอ่าดูการ random ก็รู้ครับ อ่าโอเคเรียบร้อยแล้ว ถือว่าไวแค่นี้ก็ถือว่าไวเนี่ยฮะอ่า sequential read อยู่ที่ เก้าร้อย นะครับ write อยู่ที่ สองร้อย กว่านะครับ write ถือว่ายังไม่ค่อยดีนะครับเพราะปกติถ้าเกิดว่าใน Ulefone เอ้ยไม่ใช่ดู จี วี ยี่สิบ จะเห็นว่าทั้ง read ทั้ง write เนี่ย เก้าร้อย แปดร้อย เลยนะฮะแต่ตัวนี้ write ถือว่าค่อนข้างที่จะอ่อนนะครับ ก็ให้อยู่ที่ตรงนี้น่าจะเป็น ยู เอฟ สองจุดศูนย์ นะครับ ไม่น่าถึง สองจุดหนึ่ง นะฮะเต็มที่เลยนะครับ ประมาณนั้น โอเค ผ่านไปอ่ะเรามาดูในเรื่องของ multitouch ก็น่าจะ สิบ จุดเนาะ สิบ จุดไหมนะฮะอ่ะ สิบ จุดผ่านไปนะครับ ผ่านผ่านผ่าน เราไปดูอย่างอื่นกันนะครับ multi-touch อยู่ที่ สิบ จุด มาดูในเรื่องของ เซนเซอร์กันบ้าง เซนเซอร์ให้มา เซอร์ไพรส์ไหมอ๋อ ก็ไม่เซอร์ไพรส์นะครับ ก็ gyro ครบๆนะครับ นะครับ มี pedo sensor อ้าว มี pedo sensor มานี่ฮะ ก็ไว้วัดความสูงได้นะครับ แล้วก็ใครมีนาฬิกาในการ วัดอะไรต่างๆ แล้วก็สามารถใช้เซ็นเซอร์ตัวนี้ใช้ได้นะครับ ก็ถือว่าให้มาเยอะเลยนะครับเซ็นเซอร์นะครับ ก็เหลือแค่ temperature sensor อันเดียวนะครับ ที่ในตัวเครื่อง มือถือทั่วไปเนี่ยก็แทบจะไม่ค่อยใส่มาอยู่แล้วครับ ไม่ว่าจะเป็น flagship นานๆเจอทีนะฮะ แต่ว่าเท่านี้ก็ถือว่าครบละ โอเค ผ่านไปก็ไม่มีอะไรครับ Wi-Fi ตัวนี้รองรับ Wi-Fi หก ด้วยนะครับ ก็ลองดูนะครับ Wi-Fi อันนี้แอคอยู่ที่แบบโอ้ย สถานที่ไกลมากๆเลยอยู่กลางคันนาเลยก็ว่าได้นะครับ เนี่ยฮะแต่ก็มีในเรื่องของ Wi-Fi มาเต็มนะฮะอันแรกคือของแอปเองนะครับ Honor สามสิบนะส่วนด้านล่างๆนี้ก็ถือว่าสีเหลืองเนี่ยถึงสี่เลยทีเดียวฮะถือว่าเยอะนะครับ เพราะช่วงนี้มันไกลชุมชนมากนะแทบจะเป็น อ่าเขาเรียกว่าอะไรคาเฟ่เดียวๆแต่กลางทุ่งนาเลยนะแต่ว่าก็สามารถที่จะรับ Wi-Fi ได้ไกลมากนี่แรกก็อยู่ นอกแบบอาคารไปเยอะเลยเหมือนกันนะครับ เนี่ยนะครับ เนี่ยฮะ ก็ถือว่ารับได้ดีนะครับ ประมาณนั้นในเรื่องของ Wi-Fi นะครับ เพราะตอนนี้รองรับ Wi-Fi หก ด้วยนะครับ ก็ Touch Sampling Rate เป็นไงบ้างนะครับว่า ซื้อ สามร้อยกว่านะครับสามร้อยยี่สามร้อยสี่สิบนู่นไปนู่นนะครับอะไรก็ให้ สักประมาณเอา หกสิบไปลบก็แล้วกันก็อยู่ที่ประมาณสองร้อยกว่านะก็ถือว่าโอเคเลยนะครับ ในเรื่องของ Touch Sampling Rate นะฮะ แล้วก็เอาเข้าจริงๆมันก็คือ touch ได้ดีอยู่แล้วนะครับ refresh rate ก็เยอะนะครับ Touch Sampling Rate ก็ใช้ได้นะครับถือว่าใช้ได้เลย อ่าโอเคผ่านไปนะครับ เราไปดูอย่างอื่นกัน โอเคครับมาสรุปสเปคคร่าวๆอีกครั้งหนึ่งนะครับของเจ้า Ulefone Armor สิบแปด ตัวนี้นะครับ ก็อย่างที่บอกนะครับ กล้องหลังนะครับ แก้นิดนึงนะครับ กล้องหลังใช้เซนเซอร์ Samsung นะครับ หนึ่งร้อยแปด ล้านนะครับ เป็น เอช เอ็น ทู เซนเซอร์ตัวนี้อยู่ใน flagship ของ เขาเรียกว่าอะไรแบรนด์ Samsung แบบ ตัว ที่เราเห็นเห็นเนี่ยจะใช้เซนเซอร์ตัวนี้เยอะเลย แล้วก็ ใส่ใน Ulefone Armor สิบแปด ตัวนี้เพื่อนๆจะเห็นว่าแบบโอ้ภาพถ่ายเนี่ยออกมาดีมากๆ แล้วก็ยังชอบเลยขนาดถ่ายนะครับ ในเรื่องของกล้องนะครับ แล้วก็อีกตัวนึงก็จะเป็นกล้องไมโครนะครับตัวนี้เอาลึกๆเลยนะครับแอคคิดว่าแบบแหม ไมโคร เขาเรียกว่า microscope ไม่ใช่ endoscope นะครับ microscope ก็คือกล้องที่แบบส่องแบบส่องแบบ อย่างกับกล้องจุลทรรศน์อะไรประมาณนี้เลยจริง ๆ แบบ สำหรับมือถือโดยส่วนตัวคิดว่าไม่ไม่น่าใส่มาครั ไม่น่าใส่มาเพราะไม่ค่อยได้ใช้จริงๆนะยกเว้น สายที่เป็นเซียนพระมั้งน่าจะใช้นะครับ ก็โอเคนะครับก็ใส่มาก็คืออ่ะใครอยากใช้หรือแบบใครที่ไลฟ์สไตล์นั้นก็อาจจะชอบใจก็ได้นะครับ อีกเลนหนึ่งก็จะเป็นเลน จับนะครับเซนเซอร์นะครับ ตัวนี้นะครับเป็นเลนเซนเซอร์นะฮะก็สามารถที่จะใช้ในเรื่องของการจับความร้อนนั่นนู่นนี่อย่างที่บอกเป็นมันเป็น สไตล์ของตัวนี้อยู่แล้วนะเขาเด่นในเรื่องของเซนเซอร์ตัวนี้แล้วครับ แล้วก็อีกตัวนึงก็จะเป็นเลน depth ธรรมดานะครับ ก็ไว้ทำหน้าชัดหลังเบลอนะครับ ก็เสียดายที่น่าจะให้มาครบๆเลย น่าจะมีเลนส์วายสักอันนึงนะครับ สรุปอันนี้ไม่มีเลนส์วายนะครับ ก็โอเคผ่านไป มากับแรมแปด ROM ที่สองห้าหกนะครับ ในเรื่องของแรมแปดเนี่ยสามารถที่ขยายแรมได้เป็นแรมมากับแรมที่สิบสองนะครับไม่ใช่แรมแปดนะครับ สามารถที่ขยายแรมได้ไปถึงสิบห้าด้วยนะครับ มันมีฟังก์ชันขยายแรมในตัวนะครับ ก็เดี๋ยวนี้มือถือสมัยนี้ก็จะมีฟังก์ชันนี้กันเกือบหมดแล้วนะครับ ก็ถือว่าใครอยากได้ความรวดเร็ว ใครอยากได้ความไหลลื่นนะครับ ที่ไม่ต้องเปลืองทรัพยากรมากนะครับ ก็สามารถที่จะเอาตัวเนี้ยเป็น flagship แล้วก็เป็นมือถือใช้ได้แบบทั้งขาลุยทั้งเป็นเครื่องหลักได้เลย เพราะว่ากล้องก็ใส่เซนเซอร์ซัมซุงมาแบบดีๆอยู่แล้วถ่ายมาได้สวยแน่นอนทั้งกล้องหน้ากล้องหลังนะครับ กล้องหน้าเนี่ยก็ใช้ เซนเซอร์ที่ ความละเอียดที่สามสิบสองล้านนะครับ เป็นเซนเซอร์ซัมซุงเหมือนกันนะครับสำหรับเจ้าตัวสิบแปด ตัวนี้นะครับแรมสิบสอง ROM ที่สองห้าหกบอกไปแล้ว รองรับ Wi-Fi หก ด้วยตัวนี้เห็นไหมอ๋อมาเต็มเลยนะครับ รองรับ Wi-Fi หก ด้วย เดี๋ยวนี้ก็คือแบบ ใส่แบบมาน้องๆ flagship inter brand เลยทีเดียว อะไรอีกล่ะที่เขาใส่มาเอ่อ Corning Gorilla Glass ห้า นะแต่เสียดายที่มันยังไม่ได้เป็นจอ AMOLED ครับ ถ้าเป็นจอ AMOLED เนี่ยเวลา ดูในเรื่องของกลางแดดเนี่ยมันจะชัดกว่าไม่ต้องไปเร่งเขาเรียกว่าอะไรไปเร่งจอมากนะแต่อันเนี้ยก็ถือว่า กลางแดดชัดเจนเหมือนกันนะครับ แต่เพียงแต่ว่าต้องเร่งจอมาให้สุดเท่านั้นเองนะครับแต่เสียดายนะอย่างที่แอดบอกนะครับ ถ้า เป็น AMOLED เนี่ยมันจะไม่ต้องเร่งจออะไรขนาดนั้นเลยนะกลางแดดก็สบายๆเลยนะครับเจ้าตัวนี้นะครับ นอกนั้นก็ไม่มีอะไรแล้วนะครับ refresh rate หนึ่งร้อยยี่สิบเฮิร์ตซ์นะครับ ก็บอกเพื่อนๆไปแล้ว ในเรื่องของ body ก็ถือว่าทำมาดีนะครับ ก็ body เนี่ยทำมากันกระจกอีกทีนะครับ รอบๆเพื่อนๆจะเห็นเห็นไหมฮะมันจะมีนูนขึ้นมานะครับ ทั้งข้างหน้านะครับ และในเรื่องของกล้องด้วยนะครับ กล้องก็จะนูนขึ้นมาให้นะฮะก็ถือว่า Ulefone ใส่ใจนะครับในรายละเอียดนะครับ ตรงนี้นะครับรองรับ ห้าจี นะครับตัวนี้นะครับ แล้วก็ลำโพงนะตอนแรกนั้นก็เป็นลำโพงนะครับตัวนี้นะครับ กลายเป็นลำโพงเดี่ยวไม่ใช่ลำโพงคู่อ่ะตรงนี้ก็เป็นอีกอีกเรื่องนึงที่น่าเสียดายนิดนึงนะน่าจะเป็นลำโพงคู่นะตรงนี้เห็นแล้วก็จะเป็นลำโพงแล้วที่ที่ไหนได้ออกตรงนี้นะครับ ก็โอเคนานาจิตตังนะเขายังดียังมีในเรื่องของ headphone jack สามจุดห้ามิลมาให้ตรงนี้ ก็ถือว่าเออยังโอเค พอ ให้อภัยได้นะแต่ว่าถึงจะเป็นลำโพงเดี่ยวนะครับแต่เสียงก็ดูดีมีมิติเลยนะครับดังและมีมิติด้วยนะครับปกติเนี่ยลำโพงคู่ในตัว วี สามสิบ เนี่ยก็ดังเหมือนกันนะครับก็มีมิติมีมิติหน่อยๆนะครับไม่ได้ว่ามีอะไรมากนะแต่ตัวนี้ถือว่าเป็นลำโพงเดี่ยวที่มีมิติเลยนะครับมีมิติฟังแล้วดูแบบมีความแบบ เขาเรียกว่าอะไรมีลึกมีตื้นมีอะไรอย่างเงี้ยเวลาฟังดูนะเดี๋ยวเพื่อนลองฟังดูนะครับก็ประมาณนี้สรุปคร่าวๆของเจ้าตัว Ulefone Armor สิบแปด
โอเค test วิดีโอ Ulefone Armor สิบแปด นะครับผมก็ที่ความละเอียด หนึ่งพันแปดสิบ พี สามสิบ frame rate per second นะครับ จริงๆ เจ้าตัวนี้อัดได้ถึง โฟร์ เค นะครับ แต่ว่าแรก อัดได้ไม่ใช่อัดแค่ประมาณนี้ก็พอแล้วครับ เพราะว่า จะ โฟร์ เค หรือว่าจะอะไรนะครับ ถ้าไม่มีการสั่นนะครับอะไรก็ว่าถ้าเกิดว่าไม่มีการสั่นเนี่ยด้วยความละเอียดที่ หนึ่งพันแปดสิบ พี เนี่ยแค่นี้ก็เพียงพอแล้ว เนี่ยฮะก็จับภาพได้ดีแล้วก็ โฟกัสได้ดีมากๆเลยนะครับ ก็ตามราคาแล้วครับสมกับเป็น flagship เนี่ยฮะเพื่อนๆจะเห็น แทบจะแบบ ไม่มีลังเลอะไรเลยครับ ไม่มีรีเลย์นะครับ เนี่ยฮะ เพื่อนจะเห็นเนี่ยครับ แบบใกล้มากๆนี่ก็คือแบบนิดเดียวนะฮะก็จะนั่นแหละฮะ อ่ะ เนี่ยฮะ ต้องเอียงหน่อยนะครับ ประมาณนี้เลย โอเค test วิดีโอกล้องหน้านะครับ กับ Ulefone Armor สิบแปด นะครับ ก็ ชัดเจนนะครับ Dynamic Range ดี แล้วก็ถ่ายที่หน้าแอคนี่คือได้ความเขาเรียกว่าอะไร ได้ความคมแล้วก็มี skin tone ที่แอคว่ามันก็ตามราคา flagship เลยนะครับ ก็ถือว่าแบบเออทำได้ดีเลย ก็จะคล้ายๆกับเจ้าตัว flagship แบรนด์อื่นๆ ที่เป็น inter brand เลยนะครับเนี่ยฮะในในกล้องหน้านะครับ ดูจากที่เคยรีวิวตัว Rugged Phone นะครับ คือ skin tone แบบนี้มัน ไม่ค่อยได้เจอนะครับ จะเจอกับพวก inter brand นะครับ แต่ว่าเจ้าตัว Armor สิบแปด T นะ Armor สิบแปด ตัวนี้ Armor Power สิบแปด นะครับ แล้วแต่ใครจะเรียกนะแต่เรียก Armor สิบแปด ถือว่า กล้องหน้าดีเลยทีเดียวในการอัดวิดีโอนะครับ ประมาณนี้เลย
โอเคครับผมและนั่นคือทั้งหมดทั้งมวลของเจ้า Ulefone Armor สิบแปด ตัวนี้นะครับ ก็ขอยินดีกับเพื่อนๆ คนที่ได้ตัว Armor สิบแปด ตัวนี้ไปในราคาพิเศษด้วยนะครับ ก็เดี๋ยวจะมีตัวใหม่ๆเข้ามาเรื่อยๆนะครับ เพื่อนๆที่สนใจมือถือที่เป็น Rugged Phone ก็ ทักกันมาถามได้นะว่ามีมือถือนั่นนู่นนี่อยู่ไหมอะไรอย่างเงี้ยถ้ามีก็จะได้ไม่ต้องฝากซื้อกันนะครับ ก็จะได้ของไปเลยนะครับส่วนคนที่ฝากซื้อนะครับ ก็อาจจะต้องรอนิดนึงนะครับ เพราะว่าช่วงนี้ก็ในเรื่องของการขนส่งก็อาจจะล่าช้าหน่อยนึง แต่ว่าก็จะปรับดีขึ้นเรื่อยๆแล้วครับ หลังจากที่สถานการณ์โควิดมันจางไปนะครับ โอเคครับสำหรับ วันนี้นะครับก็ต้องขอขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่รับชมเช่นเคยนะครับ และก็เช่นเคยนะครับ อยากให้เพื่อนๆนะครับ กดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับ กดกระดิ่งได้ยิ่งดีนะครับ จะได้เจอแรกได้ทันท่วงทีนะครับแล้วเราจะมีมือถืออะไรดีๆมาให้เพื่อนๆได้ ชมกันนะครับสำหรับวันนี้ขอขอบคุณทุกท่านที่รับชมนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ